สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morning หรือว่าห้าพยักหนีคุณคิดว่าตัวละครลูกรักต้องปั้นสุดขนาดไหน ชายคนนี้ทำอะตอมิก UR passive 3อาวุธ 4 ดาว มาดูกันว่าอะตอมิกตัวนี้มันจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morning หรือว่าห้าพยักหนีนะครับแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnext กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึง อะตอมิก UR ลูกรักนะครับลูกรักของน้องว่านนะเพราะว่าน้องว่านปั้นสุดจัดนะครับเป็น passive 3อาวุธ 4 ดาวนะครับคือเอาสุดเลยนะแต่จริงๆเขาไม่ได้เอาสุดแค่ร่างเดียวนะครับคือแทบจะทุกร่างนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึก ID น้องว่านกันนะครับว่าสุดทุกร่างจริงไหมนะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือน 20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกดพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox Warhammer Bleach Cookie Run สามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวให้ใช้ด้วยแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆเลยครับขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูในส่วนของตัวละครก่อนนี่ อะตอมิก UR passive 3พลัง 15 ล้านเนี่ยตัวนี้อาวุธ 4 ดาวโคตรสุดนี่แค่ตัวแรกนี่ครับเดี๋ยวมาดูนี่ พาส3เหมือนกันครับร่าง SSR บวก 7 ดาว 5 ดาวม่วง passive 3เหมือนกันอาวุธ 3 ดาวนะครับตัวนี้ไม่ใช่อาวุธ 4 นะพลังอยู่ที่ 9 ล้านกว่านะครับพาส3 7 ดาว 5 ดาวม่วงนะครับเดี๋ยวไปดูร่างแรกกันบ้างนะอ่ะร่างแรกเนี่ย7 ดาว 2 ดาวม่วงเหมือนกันนะครับดูอาวุธนะอาวุธ 4 ดาวเหมือนกันนะครับโคตรสุดนะครับคืออาวุธ 4 ดาวเหมือนกันนะร่าง 1 ก็ 7 ดาว 2 ดาวม่วงนะอาวุธ 4 ดาวนะร่าง 2 ก็อาวุธ 3 ดาวนะครับ7 ดาว 5 ดาวม่วงพาส3นะครับร่าง 3 ก็เป็น 5 ดาวม่วงพาส3อาวุธ 4 โคตรสุดเลยนะครับพลังโจมตีอยู่ที่1.9 ล้านนะครับเลือดอยู่ที่ 560,000นะครับความเร็ว 503 อัตราคี 60% damage คี 174% อัตราต้านทาน 15% บล็อก 65.45 นะครับแม่นยำ0ผลต้านทาน 51% เองนะครับนี่คืออะตอมิกของน้องว่านนะคือปั้นสุดเลยนะครับดูดิดูอุปกรณ์นะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ4ชิ้นเนี่ยครับการ์ด buff ก็เป็นสีแดงหมดแล้วด้วยเนี่ยก็จะเป็นนี่โบนัสต่อสู้1นี่ครับโบนัส HP 1แล้วก็พลังโจมตี2แถวป้องกัน1แถวนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์อีก1แถวนะครับโจมตีธรรมดา1ป้องกัน1 HP 1แล้วก็ป้องกันเปอร์เซ็นต์อีก1แถวนะครับใบนี้จะเป็นเพิ่ม damage โบนัส2แถวนะครับพลังโจมตี2แถวลดป้องกัน1นะครับแล้วก็เป็น HP ทั้งหมด3แถวนะครับมี HP เปอร์เซ็นต์อีก1แถวนะครับใบนี้ก็จะเป็นอัตรา cri เนี่ยครับ2แถวเนี่ยโจมตีธรรมดา1ป้องกัน1ลดป้องกัน1เนี่ยแล้วก็เป็นป้องกันธรรมดา1เนี่ยโจมตีธรรมดา2แล้วก็ HP 1เนี่ยแล้วก็สุดท้ายเป็น HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไป test กันเนี่ยว่าอะตอมิก passive 3อาวุธ 4 ดาวเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าผมขอหวดกับในรายการเพื่อนแล้วกันเนี่ยเพราะว่าถ้าไปหวดกับ top เซิร์ฟคิดว่าไม่น่าจะไหวเนี่ยเอาเป็น ทีม50ล้านแล้วกันเพราะว่าน้องก็เป็นสายฟรีเนี่ยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปหวดกับเมทัลไนท์เนี่ยไปหวดกับโกซึไปหวดกับโบลอสไปหวดกับซุยริวไปหวดกับคิงแล้วก็ไปหวดกับกระบองเหล็กเนี่ยมากดเข้าไปเลยเนี่ยมันดูกันว่าอะตอมิกพาส3ตัวนี้มันจะสุดขนาดไหนนะผมคิดว่าน้องว่านที่มาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่าน่าจะอะตอมิกมาเข้าฝันนะอะตอมิกมาเข้าฝันให้เล่นเกมนี้นะก็เลยเป็นลูกรักนะครับก็เลยต้องเอาสุดขนาดนี้เนี่ยมาเปิดสนามมาเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างเปิดสนามนะได้เวลา buff เนี่ยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ buff rune เขียวของฝั่งตรงข้ามเป็น rune เกาะเนี่ยฝั่งเราเป็น rune เขียววายุฟื้นชีพเนี่ยเปิดมาที่วิชาดาบแสงดาวจากอะตอมิกครับโบ๊ะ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 หูแรงจัดนะครับ100 ล้านเนี่ยครับนี่ขนาดเปิดสนามมาคือแบบเป็นการไล่ ulti เฉยๆนะคือ100 ล้านเนี่ยถือว่าแรงจัดเลยเนี่ยครับดูดิขนาดพลังทีม70 ล้านน่ะหัวกับ50 ล้านยังฟาดไป100 ล้านเนี่ยคือแรงจัดนะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวบันโดงก็ไล่ยิงกลับมาเนี่ยซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมนะพี่ดำครับโบเข้าไปที่3ตัวหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย35 ล้านนะครับแล้วก็วิชาดาวแสงดาวครับฟาดไปหนึ่งทีจากตอมครับโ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 อ้ย53 ล้านนะฝั่งตรงข้ามโดนบวกยี่ไปนะซุยริวเข้าไปไล่ต่อย66 ล้านเนี่ยระดมยิงกดทัชสุดขีจากเมทัลไนครับได้เวลาครับโดดขึ้นฟ้ายิงขีปนาวุธมาเนี่ยแล้วก็โดน stun มา2ตัวนะซุยริวฝั่งตรงข้ามต่อยสวนกลับมานะครับคิงครับได้เวลาครับโบครับแต่ว่าเป็นคิงร่าง2เนี่ยฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กมาหนึ่งทีครับที่แถวบนของเราครับโบเข้ามาครับโอ้โหแต่ไม่เท่าไหร่แล้วยังยืนได้อยู่นะแต่ว่าโดน stun ไปเนี่ยก็เป็นซุยริวกับเมลสกาของเรานะที่โดน stun ไปนะซุยริวฝั่งตรงข้ามนะมามันก็เหินนภาครับต่อยมันที่3ตัวหน้าครับจึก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 เข้ามานะโอ้โหเอาเรื่องจัดนะแต่ยังยืนได้อยู่นะแล้วก็ต่อยซ้ำมาอีกหนึ่งทีแล้วต่อยมันที่3ตัวหลังเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ30 ล้านนะแล้วก็ไล่โจมตีจากโดนนี่ครับแล้วก็ยิงเข้ามาจิ้วๆเนี่ยฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กหนึ่งทีนะโบะโบะ ตามโอ้โห56 ล้านนะถือว่าแรงจัดนะดีนะที่น้องว่าเขามีฟินิกแมนเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกด auto นะครับซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมเมเทเรียจากพี่ดำครับฮึบแถวที่3ตัวหน้าครับโบโอ้โหเรื่องจัดนะครับแรงจัดนะ100 กว่าล้านเนี่ยโบล้อฝั่งตรงข้ามคือตายไปเลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ได้เวลาครับมาต่อครับนี่ครับระดมยิงกดทับสุดขีดจากฝั่งตรงข้ามครับบินขึ้นฟ้าก็ยิงขีปนาวุธมาตาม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 11 ล้านเนี่ยตอนนี้เราโดน stun ไปเนี่ยก็เป็นพี่ดำมันเองเนี่ยแล้วก็วิชาดาบแสงดาวจากต้อมีหนึ่งทีครับ นี่ขนาด5ตัวนะ5ตัวโดนไป230 ล้านนะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียง3ตัวเท่านั้นนะโบล้อได้มีลูกไฟครับตีธรรมดาไปหนึ่งทีปึ๊บแล้วก็มาต่อเนี่ยโกไคสึครับแทงเข่าสวนกลับมาเนี่ยเพราะว่าไม่มีลูกไฟเหมือนกันเนี่ยฟินิกแมนตีธรรมดาไปครับโกไคสึตายเนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียง2ตัวเนี่ยเข้าสู่ turn ที่2เนี่ยวิชาดาบแสงดาวจากตอมมีหนึ่งทีครับโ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 บขนาด2ตัวเองโดน40 กว่าล้านเนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงซุยริวตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วซุยริวก็ไล่ต่อยเนี่ยรุนม่วงทำงานซุยริวก็มาไล่ต่อยหนึ่งทีเนี่ยมา ต่อฟุบซุยริวครับมามังกรเหินนภานะครับจากฝั่งตรงข้ามครับต่อยมาที่3ตัวหน้าครับโบเข้ามาครับ10 ล้านนะครับแต่ยืนได้อยู่แล้วต่อยไม่หนึ่งทีอีก19 ล้านแล้วต่อยที่3ตัวหลัง9 ล้านนะครับโอ้ยเอาเรื่องจัดนะครับเด้งเลือดม่วงไปทั้งหมด2เม็ดเนี่ยแล้วก็โดนก็มาไล่ยิงหนึ่งทีนะวิชาดาบแสงดาวจากตอมครับมาดูกันว่าเราจะปิดฝั่งตรงข้ามได้ไหมโบเข้าไปครับถึงกับมาย่อท้อเลยเนี่ยครับโบแล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่ต่อยเนี่ยตอนนี้เม็ดม่วงนะครับเหลือแค่แถวเดียวเท่านั้นแล้วก็ต่อยมาอีกหนึ่งทีนะครับจากซุยริวฝั่งตรงข้ามครับ ปุ๊บแล้วก็ได้เวลาซุยเรื่องของเราเนี่ยมันก็เหินนภาครับได้เวลาเอาคืนนะกึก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 โอ้โหตัวเดียวโดน30 ล้านถือว่าแรงจัดนะฝั่งตรงข้ามคือตายไปเลยนะเป็นไงตึงจัดอะตอมิก pass 3เนี่ยอาวุธ4ดาวโคตรสุดเลยเนี่ยสุดจริงๆนะลูกรักเนี่ยลูกรักของน้องว่านเลยนะเพราะว่า ผมก็เคยถามเขานะเพราะว่าเป็นแอดมินช่องไงผมก็เคยถามเขานะครับว่า ในเกมเนี้ยเองชอบตัวไหนเขาก็บอกว่าเขาชอบอะตอมิกนะครับแล้วเขาก็ชอบอะตอมิกจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนมาอีกหนึ่งทีนะครับอ่ะร่างหนึ่งเนี่ยอะตอมิก7ดาว2ดาวม่วงเนี่ยครับ7ดาว2ดาวม่วงแล้วก็อาวุธ4ดาวนะครับนี่คืออะตอมร่าง1ของน้องว่านเนี่ยครับแล้วก็ร่าง2ร่าง SNR บวกเนี่ยครับก็ passive 3เหมือนกันนะไม่ใช่ย่อยๆนะคือ passive 3เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อาวุธ3ดาวนะไม่ใช่อาวุธ4นะครับแต่ว่าที่ตึงคือ passive 3นะครับแล้วก็ร่างสุดท้ายนะครับตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานนี้ก็คืออะตอมิกร่าง UR ร่าง3นั่นเองนะครับ passive 3นะครับแล้วก็อาวุธ4ดาวนั่นเองนะครับคือโคตรสุดเลยนะครับแล้วก็น้องว่านนะครับกำลังจะทำ7ดาวอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มที่จะเข้าสู่6ดาวแล้วนี่ครับเป็นไงตึงจัดนะนี่ก็คืออะตอมิกของคนที่ชอบอะตอมิกเนี่ยเพราะว่าคือสุดทุกร่างจริงนะอะตอมิกเข้าฝันให้มาเล่นเกมนี้เนี่ยครับใครเนี่ยครับอยากให้ผมรีวิวตัวไหนแบบว่าใครที่ปั้นสุดตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมไปหามารีวิวให้ก็ได้นะไม่ต้องห่วงนะผมสามารถหาได้นะเพราะแอดมินผมก็มีหลายคนแล้วก็ผมก็รู้จักคนที่เล่นเกมนี้คือมากขึ้นแล้วเนี่ยเพราะผู้ติดตามผมก็จะ 14,000 แล้วเนี่ยผมก็รู้จักคนมากขึ้นแล้วก็สามารถยืมมารีวิวได้นะเผื่อใครอยากดูตัวไหนแบบปั้นสุดนะก็สามารถพิมพ์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนี่ครับทุกคนใครอยากผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะจริงๆอ่ะ คือมันไม่ได้มีแค่แบบให้ผมมารีวิวอย่างงู้นอย่างนี้นะเผื่อแบบใครแบบอยากรู้แบบว่าพี่แผ่นทักษะอันนี้ใส่แล้วพลังขึ้นเยอะไหมพี่พลังแฝงอันนี้ทำอะไรได้นะเผื่อใครไม่รู้ก็สามารถพิมพ์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้นะถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็ตอนนี้พลังอยู่ที่71ล้านนะถ้าพูดถึงอันดับก็อยู่ที่อันดับ129นะครับแต่ว่ามันรวมตั้งแต่เซิร์ฟ12ถึง20เนี่ยอันดับมันก็เลยหายไปนะจริงๆ ID นี้ก็เป็น top เซิร์ฟของเซิร์ฟ13เหมือนกันนี่ครับอย่างเช่นพี่ห้าพยัคฆ์หนีสุดหล่อนั่นเองนะไม่ต้องถามนะว่าเขาคือใครนะเขาคือคนที่นั่งโม้อยู่นั่นเองนะเขาคือผมนั่นเองเนี่ยที่3ของเซิร์ฟนี้เนี่ยอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวอะตอมิก passive 3 อาวุธ4ดาวให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบเนี่ยอย่าลืมส่ง Nnext ของเราไป2ล้าน sub ด้วยเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม